เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิพาปีนต้นพุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่น สุกแล้วจ้ะสุกแล้ว เมื่อกี้ไปจอดรถข้างบ้านไอ้ตายคนหนึง อันซะขอจอดรถเลยเด้อจอดเลยว่าซั่นเธอสิไปไส ฉันสิไปเก็บอันเชอรี่อยู่ตรงนี้แล้วโอ้เก็บบ่เลยเพิ่นว่า ต้นไม้ผลไม้อยู่แถวข้างทางนี่เก็บกินได้เลยเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณค่ะก็เลยวาจั่งซี้เนาะ ไปไปจะสิพาปีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม พุ่นน่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเครื่องพุ่น เป็นไดพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สาบลาบเต็มอยู่พุ่นน่ะเขาเจ้าตัดไอ้กิ่งมันออกแล้วพ่อแม่พี่น้องตัดกิ่งตัดหยังมันออกเขาเจ้าว่าให้มันใหญ่ มึงแน่นี่ อืม เดี๋ยวกินข้าวต้นเลย แซ่บคัก เอาใส่เบิ่งเด้อ มาปีนกินเลยพ่อแม่พี่น้องจ้าอยู่เทิงต้นไม้เด้อพุ่น รถเขาเจ้าพุ่นน่ะถนนเห็นบ่พุ่น อันนี้จอดอยู่เทิงต้นไม้เดี๋ยวรถเพิ่นแล่นมาเด้อพุ่น โอ้อันนี้จอดอยู่เทิงต้นไม้ อืม อืมแซ่บ ตะปีเขาเจ้าก็มาตัดลงตัดลง บ่ให้มัน ต้นสูงเกะกะ มา จะป้าหาเขาก็ตาเด้อ ต้นต้นไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบังโอ้เฮียเฮียโอ้ยหล่นลงพื้นพุ่นน่ะ มึงจะไปหักลงมาพุ่น สุดยอดบ่พุ่นพุ่นถึงเทิงหัวพุ่น ปัจจุบันสิทำการหักเด้อพ่อแม่พี่น้องจังสิพาพวกเจ้าไว้ มาเบิ่งเป็นพวงเป็นพวงในกระตาเด้อเพราะว่าเจ้าอยู่เทิงต้นไม้พ่อแม่พี่น้องจ้า สิมาแต่เทิงทายเทิงเก็บมันเป็นไปบ่ได้ ว่าใครเก็บกินโซ่น่ะเก็บเป็นไปได้อยู่จ้ะ อืม อ่าแล้วเอง แล้วตะวันปลูกไว้ หวาน กระต่ายตัวหอยอยู่นี่ อืม พุ่นน่ะ อืม อ่าบ้านสุก กินอิ่มหมดแล้วจังสิพาเก็บ <laughs> เอ้า โอ้พุ่นงาพุ่น มึงกินไกลๆเนี่ย เก็บกิน ของฟรีเมียก็เก็บกินโลด ในสวนเขาน่ะ ซื้อบัตรเขาสามร้อย สามร้อยยี่สิบห้าบาท เก็บแล้วบัดนี้ เอาไปสั่งกิโลละ เกือบสี่ร้อย ว่าไปเก็บดอกจ้ะงก หาเก็บกินของรัฐบาลนี่แซ่บกว่า พุ่นน่ะ เอาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาอีดีพ่ออีดีจ้ะ จะเสียนจะสิหักหักก่อนเด้อบัดนี้เด้อ พ่อแม่พี่น้องจ้าหัวฟูหัวฟ่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงแน่นี่ พุ่นน่ะ เห็นบ่จ้าพุ่นน่ะ พุ่นเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะ สุดยอดบ่จ้าสุดยอดบ่ คักจ้ะพ่อแม่พี่น้องคักบ่ อุ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดนะจ๊ะนะเลิศเลิศเลิศ เมื่อกี้เด็กหน่อยย่างผ่านมามันเห็นจอยอยู่ทั้งต้นไม้ชายสองชายสองหนุ่มว่าอ้าเพิ่นว่าเพิ่นนึงตกใจเพิ่นนึงว่าฉันขอกินแน่ฉันขอกินแน่เพิ่นว่าได้หักลงมาให้เขา โอ้ย บอกแล้ว ลูกไอ้หน่วยสุกก็มีแล้วจ้ะเด้อ ต้องเบิ่งทางนี้ มันอยู่พี่ เพิ่นน่ะ เลิศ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 ของฟรีมีในโลก ไอ้นี่ไอ้ปากทางเข้าหมู่บ้านเก่าจอยแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปจอดรถฝากไว้บ้านข้างบ้านพ่อใหญ่เก็บเอาให้มันหมดเลยผลไม้แถวนี้บ่จักอึดจักอยากแล้วว่าบ่มีไผหวงของรัฐบาลเก็บกินเลยว่าซั่นโอ้ถือใจครับพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใจ หืม มาเบิ่ง โอ้ยหัวฟูหัวฟ่อง <laughs> คักบ่พุ่น สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เด็ดอีหลี ของเลยสิหลุดไปเต็มกระตาเลยพุ่นกระตาใหญ่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งในกล่องมันก็เลยกลายเป็นบ่สุกเลยเนาะจ้ะเนาะที่จริงมันลูกม่วงก็มีแล้วจ้ะได้ลูกม่วงลูกสุกอยู่ข้างล่าง อืมคักบ่ โอ้ยแขนขวนหมด <laughs> ปีนเอาอยู่ข้างทางนี่ล่ะพุ่นต้นแอปเปิลต้น ต้นอันเชอรี่ขี้นกก็เต็มสับหลาบสำหรับมีแต่เชอรี่ขี้นก มีต้นใดที่กินได้ ที่คนกินได้บ่ขมมีอยู่ต้นเดียวที่จอยไปปีนเอาละจ้ะ ส้มคือคือใส่แว่นตา
Jeg må selv mig.
<laughs> ฟอนเฟียวฟอนเฟียวพากัน อืม <laughs>
Hvor er cigaretter? Hvor er cigaretter? Skal vi nu?